วิรูปเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมสัพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจา ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลวิรูปักษ์ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลเอราบุตร ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลฉัพพยาบุตร ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในงูตระกูลกันหาโคดมอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทวิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเม ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์ไม่มีเท้าข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สองเท้าข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์สี่เท้าข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาจิตในสัตว์ที่มีเท้ามาก มามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทวิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโท สัตว์ที่ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าสัตว์ที่มีสองเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัตว์ที่มีสี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าและสัตว์ที่มีเท้ามากอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้า สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากันจิปาปมาคะมา ขอสัตว์ทั้งปวงปราณชาติทั้งปวงสัตว์ที่เกิดแล้วทั้งปวงทั้งหมดจงประสบความเจริญทุกผู้ขอความทุกข์อย่าได้เข้าถึงใครๆเลย อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสรีสปานิอหิวิชิกาสตปทีอุณนาภิสรภูมูสิกา พระพุทธเจ้าทรงพระคุณหาประมาณมิได้พระธรรมทรงพระคุณหาประมาณมิได้พระสงฆ์ทรงพระคุณหาประมาณมิได้แต่สัตว์เลื้อยคลานคืองูแมงป่องตะขาบแมงมุมตุ๊กแกและหนู เป็นสัตว์ที่ประมาณได้กตาเมรขากตังเมปริตังปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง ข้าพเจ้าได้คุ้มครองตนแล้วข้าพเจ้าได้ป้องกันตนแล้วเหล่าสัตว์จงหลีกไป ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์
ขันธปริตรคือพระปริตรที่กล่าวถึงการเจริญเมตตาแก่พญางูทั้งสี่ตระกูล และเจริญเมตตาแก่สรรพสัตว์ มีประวัติว่า เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถี มีภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัด เหล่าภิกษุได้กราบทูลความนี้แด่พระพุทธองค์ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุนั้นถูกงูกัด เพราะไม่ได้แผ่เมตตาแก่พญางูทั้งสี่ตระกูล ผู้แผ่เมตตาแก่พญางูเหล่านั้นจะไม่ถูกงูกัด แล้วตรัสสอนให้แผ่เมตตาแก่พญางูทั้งสี่ตระกูล คืองูตระกูลวิรูปักษ์ งูตระกูลเอราบท งูตระกูลฉัพพยาบุตร และงูตระกูลกันหาโคดม ในอรรถกถาชาดกมีประวัติดังนี้ เมื่อภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัด พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราเคยสอนขันธปริตรในขณะที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ คือเมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นฤาษีที่ป่าหิมพานต์ ได้พำนักอยู่ร่วมกับฤาษีเป็นจำนวนมาก ในขณะนั้นมีฤาษีตนหนึ่งถูกงูกัดเสียชีวิต จึงสอนขันธปริตรแก่พวกฤาษีเพื่อป้องกันภัยจากอสรพิษ